และทำให้เชื้อไวรัสมันพัฒนาตัวเอง แล้วมันมีโอกาสที่มาติดสู่คน
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาโฟกัสแล้วว่า ช่องทางไหนหรือโอกาสไหนที่มันทำให้เกิดโรคติดต่อจากสัตว์ป่าสู่คนได้ง่ายที่สุด ซึ่งนั่นก็คืออาชญากรรมสัตว์ป่า
อืม
นะครับ อย่าลืมนะครับว่าสัตว์ป่าเหล่านี้เชื้อโรคอยู่ในตัวมันเนี่ยไม่ก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วย ไม่ก่อให้เกิดการติดต่อหรือเกิดอันตราย แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เข้าไปหาเขา ไปสัมผัส ไปจับ ไปชำแหละ โดยเฉพาะใน ในในกระบวนการบริโภคและปรุงอาหารเนี่ย นั่นคือช่องทางสำคัญที่ทำให้เกิดการติดต่อ เชื้อไวรัส
อืม
สู่คนได้โดยตรง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Seub Inspire ค่ะรายการที่จะพาคุณไปสืบและสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมที่ดีให้กับสังคมค่ะดิฉันภูริรัตน์ปราชญ์ภูสินเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะวันนี้เราจะมาพูดคุยกับนายสัตวแพทย์ภัทรพลมณีอ่อนนะคะหรือว่าคุณหมอล็อตในเรื่องของการดูแลสัตว์ป่าในช่วงโควิดค่ะสวัสดีค่ะพี่หมอล็อตขอเรียกว่าพี่หมอล็อตแล้วกันนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะก็คือประเด็นแรกคืออยากถามพี่หมอล็อตว่าช่วงโควิดเนี่ยกรมอุทยานเป็นไงบ้างคะทำงานเหนื่อยไหม
ก็ ในสถานการณ์นี้เองเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยก็ย่อมได้รับผลกระทบ
ค่ะ
ไปซะทุกภาคส่วนนะครับ ทีนี้ สถานะของของการทำงานของกรมอุทยานเองเนี่ย จะเห็นได้ว่าเราจะอยู่ในบทบาทหรือในสถานะของการเป็นผู้ให้การช่วยเหลือ
อืม
เพราะฉะนั้นพออยู่ในสถานการณ์โควิดนี้เองเนี่ย เราก็ตกอยู่ในสภาวะที่ ผู้ต้อง ผู้ต้องได้ผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้ที่ต้องขอความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นในเมื่อสังคมต้องการ
อืม
ต้องการ ให้กรมอุทยาน ซึ่งมีหน้าที่ในการช่วยเหลือเป็นหลักอยู่แล้วเนี่ย เราคงจะต้องทำทุกอย่าง
อืม
นะครับให้เราหลุดพ้นจากการเป็นผู้ขอความช่วยเหลือ
อืม
นะครับ เพื่อกลับมาสู่เป็นผู้ให้การช่วยเหลือให้เร็วที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการมีมาตรการมีการปฏิบัติตนที่
อืม
ไม่ให้ไปเป็นภาระใคร ไม่ให้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร นะครับ แล้วรักษาระดับของสถานะตัวเองเนี่ยให้อยู่ในฐานะของผู้ให้การช่วยเหลือ อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้น การดำเนินการเหล่านี้เองเนี่ยสัตว์ป่าเองหรือสถานการณ์เองเขาไม่รู้หรอกว่าช่วงนี้คือช่วงโควิดนะ เจ้าหน้าที่ก็ต้องระมัดระวังตัวเองเพื่ออย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าเดือดร้อนมันห้ามกันไม่ได้
อืม อืมก็คือเหมือนต้องช่วยกันทั้งสองฝ่ายใช่ไหมคะก็คือทางชาวบ้านเองแล้วก็ทาง
ใช่ครับ
เอ่อเจ้าหน้าที่อุทยานเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้น ในเมื่อเราจะต้องดำเนินงานจะต้องมีการปฏิบัติงานในการช่วยเหลือประชาชนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดก็คือมาตรการ
อืม
มาตรการในเรื่องของความปลอดภัยของตนเอง ความรับผิดชอบของตนเอง ความรับผิดชอบต่อสังคม
อืม
ซึ่งแน่นอนก็จะเป็นในเรื่องของการใส่แมส การล้างมือบ่อยๆนะครับการเว้นระยะห่าง
อืม
การดูแลปฏิบัติตนตามมาตรการของสาธารณสุข นี่คือการปฏิบัติตนเบื้องต้น
อืม
ของผู้ปฏิบัติงาน
คุณหมอเราช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าการช่วยเหลือที่แบบว่าคนคนมาขอความช่วยเหลือเนี่ยเพิ่มเติมในช่วงโควิดเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ในกรณีของ ของสัตว์ป่านะฮะ คืออย่างช่วงนี้เนี่ยมันอาจจะยังไม่มีภัยธรรมชาติ
อืมโอเคค่ะ
คือถ้าเกิดมีภัยธรรมชาติมีน้ำท่วมมีไฟป่าอะไรต่างๆ เจ้าที่ของอุทยานก็จะเข้าไปช่วย
ค่ะ
แต่ในช่วงนี้เองเนี่ยภัยธรรมชาติยังไม่มี นะครับ มันก็จะมีในเรื่องของ การช่วยเหลือ สัตว์ป่านะครับ ที่ได้รับบาดเจ็บ ได้รับผลกระทบนะครับ สัตว์ป่าที่พลัดหลง สัตว์ป่าที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ โดยเฉพาะ สัตว์ป่าที่อยู่นอกถิ่นอาศัย ก็คืออยู่นอกป่า
อืม
ช่องทางในการติดต่อสื่อสารของเราทางสายด่วน หนึ่งสามหกสอง เนี่ย เรารับเรื่องตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ จะเห็นว่า มีการรับแจ้งสัตว์ป่าที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนทุกวัน
ทุกวัน
นะครับ ในกรณีของงูที่เข้าบ้านคน ตัวเหี้ยซึ่งสร้างความเดือดร้อน เรื่องของนกที่เข้ามารบกวน
อืม
นะครับ เรื่องของสัตว์พลัดหลงออกนอกพื้นที่ กระทิง หมี ช้าง นะครับ หรือแม้กระทั่ง กรณีของประชาชนชาวบ้านพบเจอสัตว์ป่าที่บาดเจ็บหรือป่วย โดยสถานการณ์เหล่านี้เองเราหยุดไม่ได้กับความเดือดร้อนของประชาชน แล้วก็ความเดือดร้อนของสัตว์ป่าที่เกิดขึ้น
แล้วที่หมอล็อตบอกว่า มีการร้องเรียนเรื่องสัตว์ป่าบาดเจ็บพลัดหลงเพิ่มขึ้นทุกวันในช่วงโควิดนะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าโควิดเนี่ยมีทุกวันอย่างนี้ไหมคะ
มีทุกวันครับ
ก็มีทุกวันเหมือนกันใช่ไหมคะ
มีทุกวันครับเพราะฉะนั้นแทบจะไม่แตกต่างกันเลย
อืม
นะครับ ก่อนโควิดกับหลังโควิด สถิติของการแจ้งเนี่ยแทบจะไม่ต่างกัน
อืม
เผลอๆอาจจะเยอะซะด้วยซ้ำใช่เพราะว่าประชาชนอยู่บ้านกัน
คือเยอะกว่าเดิมหรือว่าอ๋อ
work from home กัน
อืม
นะฮะ บางทีก็เห็นสัตว์ป่าบาดเจ็บพลัดหลง หรือเข้ามาในบ้านหรืออะไรต่างๆ ก็มีการแจ้งเหตุการณ์
อืม
แจ้งขอความช่วยเหลือกันอยู่ มากขึ้น
อืม
นะครับ
แล้วเอ่ออยากทราบว่า สาเหตุที่ทำให้สัตว์ป่าพลัดหลงหรือบาดเจ็บเนี่ยที่หมอล็อตเจอเนี่ยมันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างอะคะ
คือส่วนหนึ่งกรณีของสัตว์ป่าพลัดหลงเนี่ยก็จะเป็นกรณีของ สัตว์ป่าที่ออกมาจาก พื้นที่อนุรักษ์
อืม
ในกรณีของพื้นที่ที่มีแนวเขตติดกันกับพื้นที่ชุมชนนะครับ ก็พลัดหลงออกมาเช่นช้าง
อืม
เช่นกระทิง เช่นหมี นะครับ หรืออาจจะเป็นพวกนก พวกสัตว์ขนาดเล็ก พวกนาก พวกลิ่น พวกชะมดอีเห็นอะไรต่างๆนะครับก็จะพลัดหลงมา
อืม
ซึ่งสาเหตุของการพลัดหลงเนี่ยส่วนหนึ่งก็มาจากอาการบาดเจ็บหรืออาการป่วย
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้เองเนี่ย สัตว์ป่าเหล่านี้เอง เวลาเขาบาดเจ็บหรือเขาป่วยเนี่ย สัญชาตญาณการดูแลตัวเขาเองโดยธรรมชาติเนี่ยจะมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาดูแลตัวเองแล้วมันรู้สึกว่าไม่ไหว
อืม
มันไม่รอดแน่ๆ ก็จะออกมาให้คนเห็น
อ๋อก็คือเหมือนเป็นการเหมือนเป็นสัญญาณขอความช่วยเหลืออย่างหนึ่ง
เป็นสัญญาณขอความช่วยเหลือว่าเอ้ย เราไม่ไหวแล้วนะ ก็ออกมาให้คนเห็น
อืม
พอออกออกมาให้คนเห็นปุ๊บ คนก็พบเจอก็แจ้งเรามา ซึ่งเราก็ประเมินได้เลยว่าสัตว์เหล่านี้ถ้าออกให้คนเห็นเนี่ยแสดงว่าอาการมันหนักมากๆแล้ว
อืม อืม
นะครับ การทำงานของเรามาเลยเป็นเรื่องที่ต้องแข่งกับเวลา
อืม
เพราะว่าสัตว์ที่พบเจอแบบนี้ส่วนใหญ่อยู่ในภาวะวิกฤต นะฮะเราก็ต้องช่วยกัน rescue ช่วยกันกู้ชีพ
อืม
นะครับ หรือแม้กระทั่ง ในบางกรณีที่มีขบวนการ ลักลอบขน สัตว์ป่าลักลอบค้าสัตว์ป่าที่ผิดกฎหมาย นะครับกรณีแบบนี้เองเราก็มีหน้าที่ในการเข้าไปดำเนินการติดตามนะครับ
อืม
โดยมีวัตถุประสงค์ก็เพื่อคือการเอาให้รอด นะครับ เพราะว่าสัตว์เหล่านี้เองเนี่ย
อืม
การถูกจับจากธรรมชาติ หรือการถูกจับบังคับ การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมนะครับ อยู่ในพื้นที่แออัด เขาจะเกิดความเครียด พอเกิดความเครียดภูมิคุ้มกันก็ลดลง โอกาสที่เชื้อโรคในร่างกายเขาจะเพิ่มมากขึ้นมันก็เป็นไปได้
อืม
ในขณะเดียวกันคำว่าการลักลอบเนี่ย มันคือการแอบขนย้าย เพราะฉะนั้นพอขนย้ายนี้เองความแออัด
อ๋อ
นะครับ ขาดออกซิเจน ขาดอากาศหายใจ เกิดบาดแผลจากการดิ้นรนอะไรต่างๆนะครับ สัตว์เหล่านี้เองเนี่ยกรณีของสัตว์ของกลางเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ป่วย
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นป่วยทางด้านร่างกาย หรือป่วยทางด้านจิตใจ เพราะฉะนั้นการ rescue การกู้ชีพช่วยเหลือเขาในภาวะฉุกเฉินแบบนี้เองเนี่ย มันก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งที่เราก็ต้องรีบดำเนินการ
อืม
นะครับ ซึ่งซึ่งอย่างล่าสุดกรณีของลิงร้อยสองตัวที่มีการ เตรียมการขนย้ายไปประเทศเพื่อนบ้านพวกนี้ฮะ เราก็เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ได้ดีนะครับ เราใช้เวลาชั่วโมงหนึ่งในการจัดตั้ง โรงพยาบาลสนาม นะฮะ ก็คือโรงพยาบาลสนามสัตว์ป่านี่แหละ นะครับ เพราะว่าสัตว์เหล่านี้เองมีความเสี่ยงเรื่องโรคเรื่องอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราก็กลับได้รับความชมด้วยว่า เอ้ย เขาก็ไม่คิดนะว่า รายละเอียดเล็กๆน้อยๆมันจะต้องมีการปฏิบัติแบบนี้
อยากทราบว่า สัตว์ป่าเนี่ยพอเกิดความเครียดเขาจะเป็น เป็นโรคเหมือนกับคนเลยหรือเปล่าคะคือแบบว่าความเครียดของสัตว์ป่าสามารถนำมาสู่โรคทางกายภาพของเขาได้เหมือนกันเหรอคะ
คือสัตว์ป่าคือในสิ่งมีชีวิตทุกชนิดเนี่ย
อืม
มักจะมีเชื้อโรคเฉพาะกลุ่ม
อืม
เฉพาะชนิดอยู่ในสัตว์อยู่ในสิ่งมีชีวิตแต่ละสปีชีส์อยู่แล้ว จะมีเฉพาะอยู่ในกลุ่มอยู่แล้ว นะครับ โดยเฉพาะสัตว์ป่าเองเนี่ยถือว่าเป็น เป็นแหล่งโรค นะครับเป็นแหล่งรังโรค
อืม
หลากหลายเป็นแหล่งรังโรคเป็นแหล่งของรังเชื้อไวรัสหลากหลายชนิด เพราะฉะนั้นถ้าเขาอยู่ในภาวะปกติเนี่ยเชื้อไวรัสพวกนี้หรือเชื้อโรคเหล่านี้บางทีอยู่ในตัวเขาเนี่ย ภูมิคุ้มกันเขาจะกด
อ๋อ
นะครับก็อาจจะไม่แสดงอาการหรือไม่มีอาการเจ็บป่วยหรือไม่สามารถที่จะแพร่เชื้อออกมาได้แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเกิดความเครียด
อืม
เมื่อไหร่ที่เกิดความเครียดภูมิคุ้มกันร่างกายก็จะตกลง นะครับโอกาสที่เชื้อไวรัสที่ซ่อนอยู่ในตัวเนี่ย มันจะปะทุขึ้นมามันจะเพิ่มขึ้นมา
มันก็จะออกมา อืม
ก็จะเกิดขึ้นมาได้ง่ายแล้วนั่นเองก็นำมาสู่ช่องทางหรือโอกาสในการที่จะติดต่อ
อืม
จาก
สัตว์สู่คน
สัตว์ชนิดหนึ่งไปสู่สัตว์อีกชนิดหนึ่ง
อืม
ไปสู่สัตว์ชนิดหนึ่งหรือมาสู่คนแล้วก็ติดต่อจากคนสู่คน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความน่ากลัวโดยเฉพาะ การ การการติดต่อ ของเชื้อไวรัสจากสัตว์ชนิดหนึ่งมาอีกสัตว์ชนิดหนึ่งเนี่ย มันเพิ่มโอกาสในการเปลี่ยนแปลงเพิ่มโอกาสในการพัฒนาตัวเองหรือเพิ่มโอกาสในการกลายพันธุ์
อ๋อ
ของเชื้อไวรัส ให้มีศักยภาพที่สูงขึ้นได้ นะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าแค่ความเครียดอย่างเดียวของสัตว์ป่าเนี่ย
อืม
มันนำมาซึ่งความเสี่ยงของการเกิดโรคติดต่อค้างคาวคือแหล่งรังโรค
อืม
เพราะฉะนั้น โรค เหล่านี้เองเนี่ย นะครับ มันจะสามารถติดต่อมาสู่คนได้ไหม นะฮะการศึกษาวิจัยหรือการเก็บข้อมูล ก็มีการพิสูจน์แล้วว่า มันสามารถติดต่อสู่คนได้
อืม
นะครับโดยผมจะอาจจะย้อนซีนาริโอเก่าๆให้ฟังนะครับอย่างในกรณีของ
โอเค ค่ะ
ของเอ่อ โรคเอดส์นะฮะที่ ที่ที่สงสัยว่าเกิดจากลิงมาติดสู่คนนะครับซึ่งเราก็สงสัยว่าต้นตอก็ค้างคาวก็น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม อืม
นะฮะถัดมาจากนั้นก็กรณีของ เอ่อโรคซา นะครับซาที่ติดจากชะมดหรืออีเห็น
อืม
นะฮะต้นตอก็มาจากค้างคาวมาติดชะมดอีเห็นแล้วก็มาติดสู่คนแล้วมาติดสู่คน แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็ติดจากค้างคาวสู่คนโดยตรง ส่วนกรณีของโควิดนะครับ
อืม
ก็ศึกษาวิจัยก็มีการเก็บข้อมูล ในประเทศในต่างประเทศก็พบแล้วว่า มีการศึกษาในค้างคาวมงกุฎเทาแดง นะครับก็พบว่าในค้างคาวมงกุฎเทาแดงเนี่ย มีเอ่อ มีพบเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งที่มีความเหมือน กับโควิดในคนเนี่ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์
อ๋อเก้าสิบหก
แต่ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นี้ไม่ได้หมายความว่าจะติดสู่คนโดยตรงนะมันก็เกือบจะต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันเหมือนถึง
อืม
เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อมาก็มีการ ศึกษาเพิ่มเติม ว่าในในตลาดค้าสัตว์ป่าในกระบวนการค้าสัตว์ป่าเนี่ย มันมีสัตว์ตัวกึ่งกลางอะไรบ้างที่น่าจะเป็นตัวรับเชื้อมาจากค้างคาวแล้วมาติดสู่คน ก็ไปตรวจในลิ่น ก็พบว่า
อืม
พบเชื้อไวรัส ที่มีความคล้ายคลึงกับโควิดในคนเนี่ย ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในลิ่น
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าต้นตอคือค้างคาว มาติดสู่สัตว์ตัวกลาง
แล้วก็มาสู่คนอืม
ก็คือลิ่น เพราะฉะนั้น ในสถิติในประวัติของการเกิดโรคติดต่อมาเนี่ยเห็นไหมค้างคาวมาลิงมาชะมด มาอูฐ มาม้าก็มีนี่มาลิ่นหรือมาสัตว์ป่าอีกหลายชนิด เพราะฉะนั้นตัวค้างคาวคือแหล่งรังโรคโดยผ่านสัตว์ตัวกลางและทำให้เชื้อไวรัสมันพัฒนาตัวเอง แล้วมันมีโอกาสที่มาติดสู่คน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องมาโฟกัสแล้วว่า ช่องทางไหนหรือโอกาสไหนที่มันทำให้เกิดโรคติดต่อจากสัตว์ป่าสู่คนได้ง่ายที่สุด ซึ่งนั่นก็คืออาชญากรรมสัตว์ป่า
อืม
นะครับ อย่าลืมนะครับว่าสัตว์ป่าเหล่านี้เชื้อโรคอยู่ในตัวมันเนี่ยไม่ก่อให้เกิดอาการเจ็บป่วยไม่ก่อให้เกิดการติดต่อหรือเกิดอันตรายแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เข้าไปหาเขา ไปสัมผัสไปจับไปชำแหละโดยเฉพาะใน
คือ
ในในกระบวนการบริโภคและปรุงอาหารเนี่ยนั่นคือช่องทางสำคัญที่ทำให้เกิดการติดต่อ เชื้อไวรัส
อืมพวก
สู่คนได้โดยตรง
อืม
เพราะฉะนั้น scenario นี้เนี่ยมันเป็นจริง นะครับ เป็นจริงว่าค้างคาวคือแหล่งรังโรคแล้วมาติดต่อสู่สัตว์ป่า ที่เป็นสัตว์ตัวกลางแล้วมาติดต่อสู่คน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้ปุ๊บ เราก็มองย้อนมาในประเทศไทยเราเอง นะฮะว่าเอ๊ะแล้วบ้านเรามันมีความเสี่ยงขนาดไหน นะครับโดยบริบทของ ค้างคาวที่เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์
ค่ะ
มีมานาน มีมากมายกระจายอยู่ทั่วโลก แล้วค้างคาวไม่ได้เป็นสัตว์ปีกซะด้วยซ้ำนะฮะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
อืมเลี้ยงลูกด้วยนม
ที่บินได้ แล้วสามารถแพร่กระจายเชื้อจากน้ำลายจากอุจจาระจากปัสสาวะ
อืม
จากเลือดจากการสัมผัสสารคัดหลั่ง แล้วเมื่อเขาบินอยู่ข้างบนเนี่ยการสเปรย์ของเหล่านี้เองเนี่ย มันก็มีความเสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยมีการมอนิเตอร์นะครับค้างคาวในบ้านเราโดยเฉพาะค้างคาวมงกุฎในบ้านเรา
อ๋อ
นะครับซึ่งตอนนี้เองมีอยู่ยี่สิบสามชนิด
อืม
นะครับดูว่า
อยู่ประมาณโซนไหนอะพวกค้างคาวมงกุฎ
ก็กระจายอยู่กระจายอยู่หลายพื้นที่
อ๋อมีโอเคค่ะ
นะฮะ นะครับก็ศึกษาดูในค้างคาวมงกุฎแล้วก็ในลิ่นด้วย
อืม
ว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรบ้างนะครับ ปรากฏว่าในค้างคาวมงกุฎชนิดหนึ่งในพื้นที่แห่งหนึ่ง นะฮะเราพบว่า ค้างคาวเนี่ยพบ พบเชื้อเอ่อที่คล้ายกับโควิดในคนเนี่ยถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ในขณะเดียวกันเองค้างคาวบางกลุ่ม พบแอนติบอดี ก็คือพบภูมิคุ้มกันตัวเอง นะฮะภูมิคุ้มกันต่อโควิด แสดงว่าค้างคาวตัวนี้อาจจะเคยผ่านการติดเชื้อมาแล้ว
อืม
ในขณะเดียวกันเรามาเก็บตัวอย่างในลิ่น ที่พลัดหลง เราก็พบว่าในลิ่นเนี่ยมีแอนติบอดีของโควิดอยู่
อืม
แสดงว่าลิ่นเนี่ยมันเคยผ่านการติดเชื้อมาแล้ว
อ๋อ คือถ้าถ้าถ้าสมมุติว่าเชื้อของสัตว์สู่สัตว์เนี่ย สัตว์จะมีภูมิคุ้มกันที่สามารถสร้างขึ้นมาแบบต่อต้านได้ไม่เหมือนกับคนใช่ไหมคะที่แบบว่าถ้าเชื้อของสัตว์มาถูกคนแล้วเราจะแบบต้องหาวัคซีนหรืออะไรเงี้ยใช่ไหม
ก็ไม่เสมอไป เพราะสัตว์บางตัวอาจจะติดแล้วตายแล้วก็ได้
อื ม อ๋อ
นะฮะ ส่วนบางตัวถ้าติดแล้วอาจจะรอด พอรอดเขาก็มีแอนติบอดี
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือนี่คือนี่คือความท้าทายของเราอย่างหนึ่ง นะครับ ว่าณเวลานี้เองเนี่ยสิ่งที่เราเผชิญอยู่ในภาวะโควิดเนี่ย เรากำลังต่อสู้สถานการณ์ปัจจุบันอยู่
อืม
นะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็ไม่ได้ลืม ว่าเหตุการณ์นี้มันคงไม่ได้เป็นเหตุการณ์ครั้งเดียวแล้วก็ครั้งสุดท้าย
อืม
ที่จะมาคุกคามมนุษยชาติของเรา
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นทางกรมอุทยานเองเนี่ยก็ได้ทำงานร่วมกันกับคณะแพทย์จุฬา แล้วก็คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับทำการ ศึกษาวิจัยความเสี่ยงในเรื่องของการเกิดโรคอุบัติใหม่ หรือโรคอุบัติซ้ำที่มาจากสัตว์ป่า
อืม
นะครับ ภายใต้ภายใต้นิยามหรือกรอบของคำว่า predict ก็คือทำนาย
อืม
ทำนายว่าเรามีความเสี่ยงที่จะพบเจอ โรคอุบัติใหม่ หรือโรคติดต่อจากสัตว์ป่าสู่คน อย่างไรได้บ้างในอนาคต เพื่อเตรียมความพร้อมเพื่อตั้งรับเพื่อประเมินความเสี่ยง
อืม
ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต นะครับ เพราะฉะนั้นณเวลานี้เราเองถือว่าเป็นทีมงานที่เตรียมพร้อมสำหรับการรับมือในอนาคต
อืม
นะฮะในกรณีของโรคอุบัติใหม่หรือโรคอุบัติซ้ำ
อืม
นะครับโดยมีความเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศหรือ
อืม
climate change เป็นปัจจัยหลักในการกระตุ้น นะครับ ซึ่งมันก็จะเชื่อมโยงกับในเรื่องของโรคอุบัติซ้ำ
แสดงว่ามีปัจจัยทั้งเรื่องของโลกภาวะโลกร้อนด้วยที่สามารถทำให้เกิดขึ้น
ใช่ครับ
ค่ะย้อนกลับมาตรงตะกี้ที่พี่หมอบอกว่าค้างคาวจะกระจายค้างคาวในประเทศไทยเนี่ยกระจายอยู่หลายพื้นที่ใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ค้างคาวเป็นรังโรคด้วยแล้วชาวบ้านที่มีพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับแหล่งของค้างคาวอย่างเงี้ยค่ะควร มีการรับมือยังไงถ้าสมมติว่าพบเจอค้างคาวสมมติว่ามันเข้ามาในบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อย่าลืมนะครับว่า ก่อนที่เราจะพูดเรื่องของผลการศึกษา ก่อนที่เราจะพูดเรื่องของผลการวิจัยเนี่ย
ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อน คือการเตรียมข้อมูลให้สังคมไม่ตื่นตระหนก
อืม
เราจะไม่พูดเรื่องเหล่านี้เด็ดขาด
อืม
เพราะฉะนั้น ก่อนที่เราจะ public ข้อมูลเหล่านี้ในเชิงวิชาการเนี่ย เราก็ต้องหาทางออกให้กับสังคมว่า เฮ้ยค้างคาวไม่ได้เป็นผู้ร้ายนะค้างคาวก็เป็นพระเอกต่อระบบนิเวศนะ นะครับเขา กำจัดแมลงช่วยผสมเกสรช่วยอะไรต่างๆเป็นพระเอกนะ
อืมอืม
ในขณะเดียวกันเองเนี่ย การป้องกันไม่ให้ค้างคาวเข้ามาในบ้านเรือนประชาชนเนี่ยจะต้องทำยังไง
อืม
ยิ่งในช่วงที่มีข่าว โอเคบ้านนี้มีค้างคาวมาเป็นพันตัวเลยออกข่าวใหญ่มาก เราก็โอเคเดี๋ยวเราไปจัดการให้
อืม
นะครับเราก็จะทำเป็นคู่มือไว้แล้วเราก็ลงไปปฏิบัติเลยว่า โอเคละ สภาพพื้นที่บ้านเป็นบ้านไม้นะครับ เป็นที่ร่ม นะฮะแล้วก็เหมาะกับการมาเกาะของค้างคาว
อืม
มาพักอาศัยของค้างคาวเราก็ทำวิธีการ ทำพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยไม่ให้เป็นที่ที่เหมาะสมสำหรับค้างคาวมาเกาะ
อืม
นะครับซึ่ง วิธีการก็คือเราไม่ได้ไปไล่อะไรค้างคาวนะฮะถ้าไปไล่เนี่ยค้างคาวจะเกิดความเครียดเขาจะบินไปมาก็จะอึจะฉี่ก็เชื้อก็อยู่ในนั้นแหละ
อ๋อ
ก็จะมีความเสี่ยงมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือช่วงตอนเย็นที่ค้างคาวออกบินหากินเนี่ย ก็จะไม่มีค้างคาวเหลืออยู่ ใช่ไหมฮะเราก็จะไปพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทำความสะอาด ฆ่าเชื้อให้หมดแล้วเราก็เอาผ้าใบไปปิดไว้บริเวณเพดาน ว่าเขามีโอกาสได้รับเชื้อจากค้างคาวบ้างหรือเปล่า
อืม
นะฮะนี่ก็ถือว่าเป็นซีนารีโอที่เราปฏิบัติได้ดี ในขณะเดียวกันก็ทำคู่มือว่าเวลาเจอค้างคาวตาย นะครับการสัมผัสค้างคาวการทำลายซากจะต้องทำแบบวิธีไหนอะไรยังไงโดยบริบทของของสถานการณ์โควิด โดยบริบทของความเสี่ยงของการเกิดโรคติดต่ออุบัติใหม่เนี่ย การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวการเข้าไปในธรรมชาติ การเข้าไปใกล้ชิดกับสัตว์ป่าเนี่ยมันก็ต้องมีการปรับตัว
อ
นะคืรับซึ่งนอกจากตรงนั้นแล้วนี่เองเนี่ย
ม
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องดูต่อคือในเรื่องของ มนุษย์ยังมีการเว้นระยะห่างใช่ไหม
ค่ะ
อ่า social distancing
Fencing อือฮึ
ในสัตว์ป่าในธรรมชาติก็ต้องมี wild distancing เหมือนกัน
อืม
การเว้นระยะห่างมนุษย์กับสัตว์ป่า
อืมก็คือเราต้องมี boundary ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะสัตว์ป่าพวกงูสัตว์ขนาดเล็กพวกนกอะไรต่างสักสิบห้าเมตร เก้งกวาง นะฮะสามสิบเมตรนะครับ ช้างห้าสิบเมตรกระทิงวัวแดงหมีเสือหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรอะไร
โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่หมอล็อตภัทรพลมณีอ่อนมากเลยนะคะสำหรับการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการดูแลรักษาสัตว์ป่าในช่วงโควิดนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค้างคาวที่มาของโรคนะคะการท่องเที่ยวไปในป่าอย่างถูกต้องถูกวิธีนะคะแล้วก็การอยู่ร่วมกันระหว่างคนกับสัตว์ป่าอย่างถูกวิธีนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่หมอล็อตมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ